ถ้ามิ้นหันหน้าเข้าประตูห้องกับหันหลังให้ประตูห้อง อันไหนจะทำให้เรามีฮวงจุ้ยในการทำงานที่ดีกว่า
ช่วงคุยลั่นบ้านกับศาสตร์สร้างสุข สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองมีติดครัวไว้ได้ใจทั้งครอบครัว น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
มาถึงเรื่องของฮวงจุ้ยบ้าง เชื่อเรื่องฮวงจุ้ยมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ไม่ได้มูอะไรมาก แต่วันนี้ก็เช็คสีมาเหมือนกันค่ะว่าควรใส่สีอะไร <laughs> ประมาณนึงค่ะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยนะคะ
แต่มิ้นอยากรู้เพิ่มเติมอีกหลายอย่าง โดยเฉพาะวันนี้ที่เราเริ่มเข้าใจแล้วว่าในคอนโดมิ้นนะคะก็จะมี space ที่มิ้นไว้ทำงาน
ค่ะ
มิ้นก็สงสัยเหมือนกันว่าถ้ามิ้นหันหน้าเข้าประตูห้องกับหันหลังให้ประตูห้อง อันไหนจะทำให้เรามีฮวงจุ้ยในการทำงานที่ดีกว่า หันหน้าออกระเบียง หรือหันหลังให้ระเบียงอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าหันหน้าออกระเบียง หมายความว่าเราหันหลังให้ประตู
ค่ะ
หันหน้ารับประตู หันหลังออกระเบียง มุมไหนถูกฮวงจุ้ยมากกว่ากันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จะทำให้หนูไม่ง่วงเหงาหาวนอน แล้วก็ขยันทำงานได้ทั้งวัน
นั่นคือคำถามที่น้องมิ้นเตรียมมาถามอาจารย์นั่นเองนะคะ
ใช่เลยค่ะ
พร้อมฟังคำตอบนะคะ
พร้อมค่ะ
พบกับอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกข์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณปอครับคุณมิ้นมินทิตาครับรวมถึงผู้ชมรายการบ้านอิ่มสุขทุกคนครับ
อาจารย์ขาขอคำตอบชัดๆให้น้องมิ้นกับท่านผู้ชมหน่อยค่ะว่าโต๊ะทำงานควรจะหันหน้าไปทางทิศหน้าบ้านหรือหันหลังได้ตามหลักฮวงจุ้ยเป็นยังไงคะ
ถ้าเป็นหลักชัยภูมิมงคลเนี่ยการหันหน้าทางทิศเหนือทิศตะวันออกเนี่ยบริเวณที่เรานั่งทำงานเนี่ยจะเป็นจุดที่ดีที่สุดฉะนั้นคำตอบนะครับก็ยังยืนยันว่าถ้าสมมุติว่าหันหน้าออกประตูแล้วอยู่ทางทิศเหนือทิศตะวันออกอันนี้ดีครับหรือหันหลังแล้วเข้าประตูแล้วนะครับปรากฏว่าหน้าเราเนี่ยไปอยู่ทิศเหนือทิศตะวันออกก็ยังถือว่าดีสุดแต่ถ้าจะดีมากกว่านั้นคือหลักชัยภูมิมงคลเนี่ยถ้าทิศถูกแล้วการนั่งถูกด้วยก็จะยิ่งส่งเสริมทำให้การทำงานหรือจุดที่คุณนั่งนั้นมีพลังทำให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำได้อย่างง่ายๆดังนั้นแนะนำอย่างนี้ครับถ้าหลักการจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อหันหน้าทางทิศตะวันออกทิศเหนือที่ถูกต้องแล้วเนี่ยหลักของการตั้งโต๊ะเนี่ยครับควรจะหันหน้าออกทางประตูแต่ถ้าเป็นไปได้โต๊ะที่ทำงานไม่ควรจะตรงกับประตูอันนี้สำคัญมากนะครับฉะนั้นย้ำอีกทีนะครับการตั้งจุดโต๊ะทำงานนั้นถ้าสะดวกและดีและเป็นมงคลกับชัยภูมิมงคลด้วยเนี่ยทิศต้องดีและควรจะหันหลังไม่ชนกับประตูนะครับหรือถ้าเป็นไปได้เนี่ยควรหันหน้าเนี่ยออกทางประตูแล้วเห็นประตูอันนั้นจะดีที่สุดแต่ย้ำอีกทีว่าจุดเป็นที่สำคัญมากๆในการวางโต๊ะทำงานฉะนั้นเรื่องนี้นะครับก็ต้องแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ดูทิศก่อนแล้วก็กลับมาดูเรื่องจุดที่วางโต๊ะอีกทีหนึ่งจะดีที่สุดครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะอาจารย์
เป็นยังไงล่ะได้คำตอบแล้วนะคะ
สบายใจขึ้นเยอะค่ะ กังวลมาหลายวันนะคะ
ค่ะ
ว่าเอ๊ะเราทำถูกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ
ก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะเป็นเรื่องฮวงจุ้ยก็ไม่หนักหนาไปก็เป็นกำลังใจให้กับเราอีกต่างหาก
ค่ะ